เอาเลยครับสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับผม ไว้พ่ออัดคลิปอยู่
Five minutes later.
เอาเลยครับสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมบีนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Banpratou นะครับห่างหายกันไปนานเลยครับผมที่ผมไม่ได้ลงคลิปลงช่องนะฮะก็คลิปนี้ผมจะมาแถลงการเรื่องของการไลฟ์สด YouTube นะครับผมโดยตามปกติแล้วเนี่ยช่องของเราเนี่ยจะไลฟ์สดบน YouTube ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนเนี้ยคือช่องของเราเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนแพลตฟอร์มไปไลฟ์บน Twitch แทนนี่เลยนะฮะ Twitch อันนี้ก็จะเป็นช่องใหม่ที่ผมได้ทำการเปิดมานะครับเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ทำการมาไลฟ์สดทางนี้อย่างเต็มตัวใครที่อยากจะติดตามช่องของ Banpratou นะครับผมก็อย่าลืมมาติดตามช่องบน Twitch นี้กันด้วยนะครับแต่แต่คือผมคิดว่าตอนเนี้ยคือช่องของเราเนี่ยมันยังไม่ได้มีคนดูเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับบางทีการที่เราเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการดูจาก YouTube เป็น Twitch เนี่ยอาจจะทำให้คนดูเนี่ยเข้าไม่ถึงตัวเรานะครับผมคิดว่าเราน่าจะทำการเปิดไลฟ์ทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะครับอันนี้ก็กำลังตกลงคุยกันอยู่นะว่าเราจะทำยังไงดีที่แบบว่าจะไลฟ์ทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะฮะแล้วก็จะเอาทำยังไงถึงจะให้แบบคลิปไปลงใน YouTube ได้ด้วยนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเออลงคลิปสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือเราเนี่ยเข้ากะดึกด้วยนะฮะคือผมทำงานเป็นกะก็คือจะมีทั้งกะเช้าแล้วก็กะดึกนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบเรื่องของการลงคลิปและเรื่องของการไลฟ์สดเนี่ยบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ช่องของ Banpratou เนี่ยอาจไม่อาจจะไม่ช่องของผมก็ได้เขาเรียกว่านะเหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้มีแค่ตัวผมนะฮะที่เข้ากะดึกก็จะมีทั้งของ ซี อี โอ ด้วยแล้วก็ไอ้นุ้ยด้วยแล้วก็ผมนะฮะที่ทำงานกะดึกแต่ไอ้นุ้ยเนี่ยเขายกเว้นนะตะกี้พูดผิดไอ้นุ้ยมันไม่ได้ทำงานหรอกตอนนี้นุ้ยมาเรียนอยู่แต่ที่หลักๆเลยคือจะมี ซี อี โอ แล้วก็ผมสองคนนะฮะที่ว่าจะทำงานเป็นกะนะครับบางครั้งอาจจะทำงานชนกันนะฮะก็อาจจะก็อาจจะได้มาเล่นเกมด้วยกันนะฮะผมโอเคก็ถ้าเกิดใครที่ตัด Twitch นะครับก็มากดติดตามกันได้นะฮะส่วนใครที่อยู่ YouTube เนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ผมเองก็อยากให้มา Twitch นะแต่ถ้าเกิดมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการอย่างที่บอกไปก็คือจะทำการพยายามให้มันไลฟ์ได้ทั้งสองแพลตฟอร์มเลยไม่ไม่ได้ทิ้งอันไหนไปนะคืออยากจะรักษาทุกคนไว้โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็แถลงแค่นี้แหละยังไงก็อย่าลืมมากด sub ช่องของบน Twitch ด้วยนะครับใครที่เป็นหน้าใหม่ก็อย่าลืมไปกดไลค์ทั้ง YouTube แล้วก็ Twitch เลยส่วนใครที่เป็นหน้าเก่าเนี่ยก็อย่าลืมมาดู Twitch กันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม